แบรนด์ P AURA by SANGARUN ปังไม่หยุดคว้ารางวัล AEC Quality Award 2022 ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์สินค้าดูแลผิวที่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง และสร้างรายได้ให้กับตัวแทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศได้อย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนกระแสสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันสำหรับผลิตภัณฑ์สกินแคร์บำรุงผิว ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่ปลอดภัย ไร้สารเคมี แบรนด์ P AURA by SANGARUN โดยบริษัท P AURA by SANGARUN จำกัด ของผู้บริหารสาวสวยคนเก่งมากความสามารถ คุณแสงอรุณจิตละมูล ที่ล่าสุดขอการันตีความปังของผลิตภัณฑ์ ด้วยการเข้ารับรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี จากสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย กับรางวัล AEC Quality Award 2022 ที่จัดไปเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้องบอลลูมโรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพ และสำหรับใครที่สนใจสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ CEO แบรนด์ P AURA by SANGARUN ค่ะ
วันนี้ได้รับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็วันนี้นะคะสำหรับแบรนด์เราได้รับรางวัลนี้ก็รู้สึกยินดีและดีใจมากนะคะ ที่ได้รับรางวัลอันเป็นเกียรตินี้ค่ะ
พูดถึงความสำเร็จในแบรนด์หน่อยละกันค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็แบรนด์ของเรานะคะได้มีการขายมาทั้งหมด 8 ปีแล้วค่ะแบรนด์ของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลผิวหน้าค่ะ รักษาสิวฝ้ากระค่ะ
ทำไมถึง
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสมุนไพรค่ะ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติค่ะ
feedback ตอบรับสำหรับคนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตัวนี้ผลตอบรับดีมากค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าใช้แล้วก็เห็นผลดีแบบว่าปากต่อปากอะค่ะ
ค่ะ
มองการตลาดในอนาคตเป็นยังไงบ้าง
ก็ ตอนนี้ระบบของเราก็จะเป็นระบบตัวแทนนะคะ ก็สามารถเปิดบิลตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วได้ทั้งทางเพจบริษัท แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
มีแผนไว้บ้างไหมคะว่าจะตีตลาดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็มีจำหน่ายอยู่ที่ประเทศลาวและประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ยังมีตัวแทนจำหน่ายทั้งในประเทศเราแล้วก็ต่างประเทศด้วยที่สินค้าของเรานะคะ มีทั้งหมด 5 ตัวค่ะ
ค่ะหากใครสนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากร่วมอยู่ในทีมหรือว่าสนใจอยากจะเป็นลูกค้าสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้าง
ก็ตัวนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือว่าแบบ เพจของ P AURA by SANGARUN จำกัดค่ะ
ใจ
ตอนนี้กันนะคะทางเพจของทางแบรนด์ของเรานะคะ ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 50 ชุดหรือ 50 ชิ้นนะคะ สามารถสะสมรับทองฟรีได้ 1 วงค่ะค่ะ
โอเคค่ะ